Blackpink Kep1er BTS 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง 3 วงที่เราได้มีการเกริ่นไปในต้นคลิปนะครับนั่นก็คือ Blackpink BTS แล้วก็ Kep1er นะครับที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยได้มีการยืนยันจากทาง RIAJ นะครับหรือว่าสมาคมอุตสาหกรรมแผ่นเสียงแห่งประเทศญี่ปุ่นนั่นเองได้มีการออกมายืนยันรับรองนะครับว่า Blackpink BTS แล้วก็ Kep1er นั้นได้รับระดับเหรียญทองนะครับจากการสตรีมเพลงในประเทศญี่ปุ่นสำหรับเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง โดยในตอนนี้นะครับทาง RIAJ หรือว่าสมาคมอุตสาหกรรมแผ่นเสียงแห่งประเทศญี่ปุ่นได้มีการออกมารับรองว่า Kep1er นะครับกับเพลงเดบิวต์ของพวกเธอในอัลบั้ม First Impact นะครับที่มีชื่อเพลงว่า WA DA DA นั่นเอง ได้รับระดับเหรียญทองหรือว่าระดับ Gold นะครับในการสตรีมเพลงของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยสำหรับ Kep1er ที่เพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่นาน แล้วก็มีอัลบั้มแรกปล่อยออกมากับเพลง WA DA DA ที่เป็นเพลง title การเปิดตัวครั้งนี้ของสาวๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเพลง WA DA DA นั้นเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยจากแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะครับจนสามารถทำให้การสตรีมเพลง WA DA DA ของ Kep1er นั้นเนี่ยขึ้นมาอยู่ในระดับเหรียญทองได้นะครับและก็นอกจากนั้นนอกจาก Kep1er แล้วนะครับก็ยังมีวงรุ่นพี่ที่โด่งดังมากๆอย่าง Blackpink แล้วก็ BTS นะครับที่ได้รับการยืนยันครั้งนี้ด้วยว่าอยู่ในระดับเหรียญทองเหมือนกันนะครับกับเพลง Mic Drop ของ BTS และก็เพลง Dope นะครับและสำหรับ Blackpink นะครับก็มีเพลง As If It's Your Last นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชั่นภาษาเกาหลีนะครับที่สามารถทำยอดสตรีมระดับ Gold ไปได้ และก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับนั่นก็คือ Ice Cream ที่ได้มีการร่วมร้องกันกับ Selena Gomez นั่นเอง ซึ่งอันดับการสตรีมครั้งนี้นะครับทาง RIAJ เนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาว่าระดับเหรียญเงินนั้นนะครับอยู่ที่ 30 ล้านสตรีม และก็ระดับเหรียญทองจะอยู่ที่ 50 ล้านสตรีมขึ้นไปนะครับแล้วก็ระดับแพลตินัมก็จะอยู่ที่ 100 ล้านสตรีมนะครับซึ่งทั้ง 3 วงนี้นะครับ Kep1er BTS แล้วก็ Blackpink นั้นสามารถทำไปได้มากถึง 50 ล้านสตรีมในระดับเหรียญทองนั่นเอง ในตอนนี้นั้นก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วก็ยืนยันแล้วว่า 3 วงนี้นะครับ Blackpink BTS แล้วก็ Kep1er นั้นสามารถทำระดับ Gold Stream ไปได้เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับสำหรับวงการ K-POP แล้วก็สำหรับวงบอยกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดังมากๆในตอนนี้อย่าง BTS Blackpink แล้วก็ Kep1er ที่เพิ่งจะเดบิวต์มาแต่ว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยจากแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะครับสำหรับ 3 วงนี้ใครเป็นแฟนคลับวงไหนกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ยินดีกับทั้ง 3 วงกันได้เลยนะครับรวมไปถึงใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้ง 3 วง BTS Blackpink แล้วก็ Kep1er กับสถิติใหม่ที่ทั้ง 3 วงนั้นสามารถทำได้กันที่ใต้คลิปนี้นะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้ง 3 วงกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ Blackpink BTS แล้วก็ Kep1er นะครับให้ทุกคนได้รับทราบกันเกี่ยวกับสถิติใหม่ๆที่ทั้ง 3 วงนั้นสามารถทำได้นะครับยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามOMK KPOP ไปด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ BTS Blackpink แล้วก็ Kep1er นั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง